เลโก้จากประเทศจีนแต่คุณภาพดีต้อง ที แอนด์ เจ ส่งอย่างง่ายอย่างไวจะใกล้จะไกลโอ้ ที แอนด์ เจ T and J Toy T and J Toy T and J Toy
T and J Toys แหล่งรวมมินิฟิกเกอร์เหล่าตัวละครจากภาพยนตร์และการ์ตูนดังมากมาย
สวัสดีครับผมก็อยู่กับรายการ T&JtoyS Review กันอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่วงของการอัปเดตสินค้าที่เข้าใหม่ภายในร้านนะครับผม ช่วงเวลาที่ผ่านมาห่างหายไปนานนะกับการอัปเดตสินค้านะครับผมเพราะว่า มีหลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ Hand Spinner กำลังบูมมากในบ้านเรานะครับผมทำให้การ มาของเลโก้จีนชุดใหม่ๆเนี่ยเข้ามาช้าบางอาทิตย์มาแค่ชุดสองชุดนะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผมแล้วก็ มีเหตุการณ์อะไรอ่ะเพจเราโดนปิดนะครับผมแล้วก็มีผมเตรียมตัวสอบอะไรอย่างนี้เนาะอ่าโอเคไหนๆวันนี้ก็กลับมาอัปเดตสินค้าในร้านกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันเดี๋ยวว่า อาทิตย์ที่ผ่านมามีสินค้าอะไรเข้ามาภายในร้านเราบ้างนะครับผม อ่าชุดแรกเลยนะครับผมเอาใจน้องๆหนูๆผู้หญิงกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมชุดนี้เป็นชุดเดียวที่เป็นสายเจ้าหญิงที่เข้ามาในสัปดาห์นี้นะครับผมก็เป็นเลเล่เจ็ดเก้าสองเจ็ดเจ็ดนะครับผมตัวนี้ อ่าทำการเลียนแบบมาจากเลโก้ สี่หนึ่งศูนย์หกแปด นะครับผมเป็นชุดของ Frozen เนาะ อ่าก็จะมีเป็นตัว Frozen แล้วจะมีพวกอะไรอ่ะ อ่าโอลาฟอะไรอย่างนี้นะครับผมเป็นปราสาทนะมีด้านหน้าด้านหลังนะครับผมอ่าจากในรูปเราก็จะเห็นอะไรมีน่าจะเป็น แอนนากับเอลซ่านะแล้วก็มีโอลาฟแล้วก็มีพวกตุ๊กตาหิมะอะไรนะครับผมนะก็มี ข้างๆปราสาทนี่จะมีสไลเดอร์ลงมานะก็สวยงามก็ผมชุดนี้นะก็เป็นชุดใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในร้านนะครับผมน้องๆหนูๆผู้หญิงแนะนำกันเลยครับผมชุดนี้ครับ อ่าต่อมาก็ขอเป็นของยี่ห้อ เอส วาย แล้วกันเนาะเป็น Ninjago นะครับผมตัวนี้เป็น Ninjago The Movie นะครับผมที่จะเป็นภาพยนตร์เข้าฉายในโรงนะครับผมนะเป็น อ่าเป็น Lego Ninjago The Movie เนาะชุดนี้นะครับผมเป็นชุด เอส วาย เก้าสองเจ็ด นะครับผมมาพร้อมกับอ่าอะไรเนี่ยยานสีฟ้าๆนะแล้วก็มี อ่าตัวโครงกระดูกนะฮะและตัวคนขับนี่ชื่ออะไรนี้ผมไม่มีข้อมูลนะครับผมใครทราบข้อมูลสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผม อ่าอย่างในรูปที่เราเห็นเนี่ยเขาจะมีลูกเล่นอะไรบ้างคร่าวๆก็จะมี กระจกนี่เปิดปิดได้นะอันนี้เป็นธรรมดาอยู่แล้วเนาะแล้วก็ปืนสามารถหมุนได้สามารถยิงได้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็ดูดูยานลำนี้ก็น่าจะเฟี้ยวอยู่นะครับผมแต่ว่าน่าจะใหญ่อยู่พอสมควรนะเพราะว่าเห็นว่ามันจะมีเป็นเหมือนเป็นเป็นเข็มยาวๆออกมาจากปีกนะก็แปลกดีครับผมใครสายนินจาโกก็แนะนำให้สอยกันครับผมชุดนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผ่านไปชุดต่อไปเลยครับผม อ่ะต่อมานะครับผมอันนี้เป็นชุดของลีปินสองศูนย์ศูนย์สองห้านะครับผมเป็นเลโก้เทคนิคนะเป็นรถแบ็คโฮครับผมสีแดงนะอ่าตัวนี้ไม่มีมอเตอร์นะครับผมอ่าชิ้นส่วนในการประกอบก็กี่ชิ้นวะนี้ อันนี้อ่าไม่มีจำนวนชิ้นส่วนบอกที่ที่รูปด้วยนะสินะแต่ว่าตัวนี้ตัวนี้ไม่แพงครับผมราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับสายเทคนิคเนาะตัวนี้นะครับผมก็ ใครที่ชอบเทคนิคก็อันนี้เป็นชุดใหม่ที่เพิ่งมานะครับผมก็แนะนำเลยอีกเหมือนกันเนาะนะครับผมก็มีลูกเล่นอะไรบ้างมีสามารถ อ่าตัวรถนี่หมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับผมตัวที่ตักดินนี้ก็สามารถขยับได้นะ ก็นะแล้วก็สามารถอ่าต่อเป็นอะไรอะรถเรียกว่ารถอะไรรถบรรทุกหรือเปล่านะก็น่าจะได้อีกเหมือนกันนะครับผมดูจากในรูปนะ โอเคนะต้องลองเอาไปประกอบดูครับผมสายเทคนิคนี่จะเป็น เลโก้ที่เน้นต่อต่อแล้วก็มีพวกกลไกอะไรอย่างนี้นะไม่ใช่แบบว่าตั้งโชว์เดียวอ่าพวกพวกนี้จะเอาไว้เล่นเอาไว้แบบอะไรอย่างนี้ด้วยได้ด้วยนะครับผม ต่อมานะครับผมยังอยู่กับยี่ห้อลีปินนะครับผมเป็นลีปินสองหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่นะครับผมอันนี้จะเป็นรถโฟล์กนะเป็นรถเต่านะครับผมสีน้ำเงินสวยงามครับผมตัวนี้ก๊อปปี้มาจากเลโก้หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดเจ็ดนะครับผม นะใครที่สะสมพวกรถพวกอะไรนี้นะครับผมอันนี้เพิ่งมาใหม่เนาะ ก็คร่าวๆก็มีอะไรเบาะปรับได้นะครับผมหาเกียร์นี้ก็ขยับได้นะเปิด ท้ายรถได้ก็จะมียางอะไหล่อะไรอยู่อย่างนี้นะครับผมเปิดท้ายรถเปิดหน้ารถได้นะครับผมคันนี้ก็สวยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมใครที่ สายรถสะสมรถนะครับผมชุดนี้อย่าพลาดกันเลยทีเดียวนะครับผมอ่าถัดจากชุดรถโฟล์กนะครับผมอันนี้จะเป็นยี่ห้ออ่าซิงเป่านะครับผมนะก็ตัวนี้เราเคยแนะนำกันไปแล้วนะครับผมว่าเป็นยี่ห้อที่ ที่เขา MOC ขึ้นมาเองไม่ได้มีการก๊อปปี้กับไม่ได้มีการก๊อปปี้จากเลโก้จีนมาเอ้ย ชุยไม่ได้มีการก๊อปปี้จากเลโก้แท้มานะครับผมซึ่งเป็นงานอ่าที่แบบว่านัก MOC เลโก้นัก creator ที่เขาทำขึ้นมาแล้วก็ไอ้ยี่ห้อสิงเป่าเนี่ยก็ไปซื้อลิขสิทธิ์มาเพื่อที่จะเอามาผลิตขายอะไรอย่างนี้นะครับผมสำหรับชุดนี้จะเป็นชุดศาลเจ้านะครับผมเป็นชุดจีนๆหน่อยนะหลังจากที่ไอชุดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งที่เป็น บ้านจีนๆที่เคยออกมาก่อนหน้านี้หมดไปอย่างรวดเร็วนะครับผมชุดนี้ก็ออกมาแล้วคาดว่าอีกไม่นานก็น่าจะหมดเช่นกันนะครับผมใครที่ลังเลอยู่แนะนำสอยเลยก่อนที่มันจะขาดตลาดไปนะครับผม อ่าก็ดูสวยงามนะครับผมมีกล่องมีอะไรอย่างนี้นะฮะยี่ห้อนี้ แนะนำครับผมงานดีใช้ได้นะครับ อ่าเมื่อกี้เห็นศาลเจ้าใหญ่ๆกันไปแล้วเนาะทีนี้เราอยู่กับเมืองเล็กๆบ้างนะครับผมกับชุด R S Y นะครับผม R เป็น หกสามศูนย์ศูนย์ถึงหกสามศูนย์สามนะครับผมเป็น สี่ in หนึ่ง เป็น R R Assemble Box เป็น Mini Modular นะครับผมซึ่งก็ จะมีอะไรบ้างเนี่ยมี ร้านขายอาหารสัตว์นะครับผมก็จะมีอะไรอีกมีพวก โบสถ์ไอ้พวกร้านอาหารอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งไอ้ตัวเนี้ยที่ออกมาของ เอส วาย อ่ะ มันสามารถเอามารวมกันเป็นชุดเดียวได้นะก็เหมือนเป็นเมืองเล็กๆนะครับผมแล้วก็ มัน มันไม่เหมือนพวกไอ้ mini modular ชุดเก่าๆคืออันเนี้ย ข้างหลังเขาอ่ะมันสามารถแบบยังไงมันสามารถเปิด เปิดหรือแยกกันออกอะไรอย่างเงี้ยได้ให้เห็นข้างในข้างในบ้านนะครับผมก็คือเนี่ยอย่างในรูปขึ้นมาเนี่ยครับผมตัวอย่างนะบอกว่าร้านขายอาหารสัตว์นี่ก็สามารถแยกชั้นสองได้นะครับผมให้เห็น ให้เห็นด้านในว่ามีอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ อย่างอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นร้านขายขนมหรือเปล่าข้างบนเป็นสัญลักษณ์พายนะ หรือเปล่านะถ้าไม่ใช่ต้องขออภัยนะนี่มันก็สามารถยกขึ้นมาให้เห็นข้างในอะไรอย่างนี้นะครับผม เนาะ อ่ะก็คร่าวๆนะครับผมอันนี้ก็มีสี่กล่องนะครับผมทั้งหมดสี่แบบในชุดเดียวนะครับผมใครที่เก็บมือเล็กๆอันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่แนะนำครับผม ต่อมานะครับผมอันนี้เราขอเป็นสายทหารกันบ้างนะครับผมสัปดาห์นี้สายทหารเข้ามาเยอะแยะหลายชุดนะแล้วก็มีหลายๆชุดที่น่าสนใจนะครับผมชุดแรกขอเป็นยี่ห้อดอก่อนแล้วกันนะครับผมเป็น อ่ารหัสอะไรอ่ะ อ่าดอ เอ็น โอ ดี หนึ่งแปดสาม นะครับผมตัวนี้เป็นทหารประเทศอะไรนี่ผมไม่แน่ใจนะผมไม่ค่อยสันทัดพวกเรื่องทหารนะแต่ว่า ชุดนี้ก็น่าสนใจครับผมโดยโดยรวมคร่าวๆดูจาก ภาพโปรโมทภาพ present ของเขานะก็จะมีพวกม้าพวกกระสอบทรายนะครับผมมี มอไซค์มีอะไรอย่างนี้นะแล้วก็พอลงรายละเอียดคร่าวๆมันก็จะเห็นพวกอาวุธปืนพวกปืนใหญ่พวกที่ตักดินอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่ง อาวุธเยอะใช้ได้ครับผมชุดนี้นะน่าสนใจเลยมีบาซูก้ามีโหมีไอ้นี่มี เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ด้วยเป็นปืนลูกโม่ นะ ก็กระบอกนี้ก็ค่อนข้างหายากครับผมไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นะแล้วก็มีอะไรอ่ะมีมอไซค์มี ปืนสีน้ำตาลนะครับผมน่าสนใจครับผม นะก็สำหรับชุดนี้สายทหารนะครับผมน่าจะเป็นทหารโบราณนะเพราะว่ามันมีม้ามีอะไรด้วยนะครับผมก็สายทหารลองลองมองดูได้ครับผมชุดนี้ อ่าถัดจากชุดเมื่อกี้นะครับผมตอนนี้จะเป็นยี่ห้อดอยเช่นกันนะครับผมจะเป็น ดี หนึ่งแปดหนึ่ง นะครับผม อ่าสำหรับชุดนี้นะเรามีรูปแค่นิดหน่อยนะครับผมได้รูปมานิดเดียว ไม่มากซึ่งเป็นทหารของอะไรนี้ผมก็ไม่แน่ใจอีกเช่นกันนะครับผมต้อง ขอข้อมูลผู้รู้คอมเมนต์ลงข้างล่างได้เลยนะครับผม อ่าแต่ดูโดยรวมโดยรวมคร่าวๆในชุดนี้ก็มีอะไรมีพวกรั้วหนามมีปืนใหญ่ มีอะไรอย่างเงี้ยน่าสนใจครับผมมี sniper นะก็ใครที่เป็นสายทหารก็อันนี้เป็นอีกชุดที่เข้าใหม่เข้ามาใหม่แนะนำกันครับผม อ่าต่อมานะครับผมอันนี้จะเป็นของยี่ห้อ S นะครับผมซึ่งก็เป็น ยี่ห้ออ่า เอส วาย หรือเปล่าอันนี้คืออันนี้มันยังเป็นสิ่งที่ผมยังไม่ทราบว่าไอ้เจ้ายี่ห้อ S อันเนี้ยมันเป็นเจ้าเดียวกับ เอส วาย หรือเปล่านะใครมีข้อมูลสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมแต่ว่าชุดนี้น่าสนใจนะครับผมบล็อกโกลนะซึ่ง ธีมนี้มันจะเป็นเหมือนทหารแต่มันจะค่อนข้างที่จะ modern หน่อยมันจะแบบว่าเป็นทหารที่ไฮเทคนะครับผมอันนี้ชุดแรกที่เราขึ้นรูปมาเป็น เอ็น โอ หนึ่งหนึ่งห้าเก้าเจ็ด ถึง หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ นะครับผมซึ่งจะเป็นเหมือน พวกแก๊งโจรหรือเปล่าอันนี้นะ ก็โดยรวมก็มีเต็นท์ครับผมมีเฮลิคอปเตอร์มีมอไซค์มีอะไรอย่างนี้ครับผมชุดนี้น่าสนใจครับมีความไฮเทคอยู่ในตัวนะยังคงอยู่กับบล็อกโกนะครับผมแต่ว่าอันนี้จะเป็นเซตที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะเป็นธีมเดียวกันนะครับผมเหมือนว่า มันจะเป็นหลายๆชุดรวมกันเป็นกองทัพใหญ่ๆอะไรประมาณนี้นะก็ชุดนี้จะเป็น อาร์ เอ็น โอ หนึ่งหนึ่งหกหกศูนย์ นะครับผมถึง หนึ่งหนึ่งหกหกสาม นะครับ ก็จะเป็นอันนี้จะค่อนข้างจะเป็นชุดใหญ่นะมีรถมีรถอะไร A เอ ที วี เอ วี ที เออสักอย่างหนึ่งนะฮะแล้วจะมีพวก รถกระบะมี ถังใส่แท้งน้ำมีรถ เก็บกู้วัตถุระเบิดอะไรพวกนี้นะครับผมชุดนี้ชุดใหญ่ราคาจะต่างกันนะครับผมที่เข้ามาที่เข้ามาในสัปดาห์นี้ชุดของพวกบล็อกโกเนี่ยราคาจะค่อนข้างต่างกันมันจะมีชุดเล็กชุดใหญ่นะครับผมก็ลองลองดูราคาเลือกตัวที่ชอบได้ครับผม ต่อมานะครับผมอันนี้ก็เป็นชุดใหญ่เช่นกันนะครับผมของบล็อกโกนะซึ่งชุดนี้ก็จะดูไฮเทคขึ้นมาหน่อยก็มีอะไรมีเครื่องยิงจรวด missile นะครับผมมีเฮลิคอปเตอร์มี เนี่ยมีรถถังยิงปืน missile มีเต็นท์มีอะไรพวกนี้นะฮะก็ชุดนี้ก็จะ ดู ใหญ่ๆดีเหมือนกันนะครับผมน่าประกอบดีฮะถ้าว่างๆเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูเนาะอันนี้จะเป็นชุด หนึ่งหนึ่งหกสองแปด ถึง หนึ่งหนึ่งหกสามหนึ่ง ครับผม อ่าอันนี้เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับผมของบล็อกโกซึ่ง อาทิตย์นี้เข้ามาสี่ชุดนะครับผมก็จะมีอันนี้จะมีอะไรบ้างอ่ะมี รถถังนะเรียกได้ไงปืนใหญ่มีล้อหรือเปล่านะแล้วก็จะมีหุ่นยนต์อ่านี้มีหุ่นยนต์ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีรถรถจี๊ป ยิงปืนได้อะไรอย่างนี้มีเฮลิคอปเตอร์นะซึ่งก็ดูไฮเทคดีครับผมก็คือ มันดูเป็นพวกแบบหน่วยคอมมานโดยุคปัจจุบันอะไรอย่างนี้นะน่าสะสมครับผมชุดนี้นะก็แนะนำว่าเก็บกันให้ครบครับผม อ่ะต่อมานะครับผมชุดนี้หลายๆคนน่าจะรอคอยกันนะครับผมอันนี้จะเป็นชุดลีปินหนึ่งหกศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับผมเป็นชุดอาคาเทลนะครับผมนะก๊อปปี้มาจากอ่าเลโก้เจ็ดศูนย์เก้าสี่นะครับผมชุดนี้หลายๆคนน่าจะรอคอยกันอยู่เนาะ ก็มีอะไรคร่าวๆมังกรนะครับผมมีปราสาทหลังใหญ่มากเลยเนี่ยดูจากในรูปนะฮะอันนี้มีตัวอย่างที่เขาประกอบมานะ ก็ปราสาทค่อนข้างใหญ่ครับผมมีพวกทหารมีอะไรอย่างเงี้ยมีทหารมานะครับผม นะ ก็มีพระราชามีอะไรครับผมชุดนี้หลายๆคนรอคอยกันอยู่วันนี้มาถึงร้านแล้วนะครับผมสามารถสั่งซื้อได้นะครับหมดจากเหล่าทหารแล้วนะครับผมทั้งทหารอนาคตทหารโบราณนะครับผมตอนนี้อยู่กับ อ่า Star Wars นะครับผมอันนี้จะเป็นชุดรีปินศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์นะครับผมนะ อันนี้จะเป็นเรือของเรียกว่าเรือได้ป่ะเป็นยานอวกาศนะครับผมเรือทะเลทรายนะของแจ็บบ้านะครับผมซึ่ง ผมไม่ค่อยได้ดู Star Wars เท่าไหร่นะอันนี้ก็เลยไม่ค่อยมีข้อมูลมากว่าแต่ละส่วนคืออะไรนะแต่ว่าดูจากรูป คร่าวๆนะครับผมก็จะมีเราจะได้ fig อะไรบ้างได้ fig แจ็บบ้านะ มีอันนี้อะไรเจ้าหญิงเลอาหรือเปล่านะ ก็มีพวกอะไรโบบาฟีดนะครับผม นะด้านข้างของยานนี้เปิดได้นะ อืมก็น่าสนใจอยู่ แล้วอะไรอีกมีอะไรบ้างนะมีมีเป็นเหมือนเมืองหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่เมืองเหมือนเหมือน เหมือนเรือเนี่ยมันมันเอามายังไงแบบมันสามารถแยกออกมาได้นะ ก็ดูไฮเทคดีครับผมน่าสนใจ นะข้างบนนี่เป็นผ้าใบเป็นผ้าอะไรอย่างนี้นะ สวยงามใช้ได้ครับผมอันนี้เป็นรูปที่เขาประกอบและรีวิวลงนะครับผมนะ อ่า ใช้ได้ครับผมชุดนี้ใครเป็นสาย Star Wars แนะนำเลยนะครับผม อ่าต่อมายังอยู่กับ Star Wars นะครับผมเป็นชุดรีปินศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดนะครับผมชุดนี้ เอ่อเรียกได้ว่าตั้งแต่ขายของมาในร้านนะครับผมชุดนี้มีราคาแพงที่สุดแล้วนะครับผม เรามาถึงจุดนี้ได้ไงจุดที่เลโก้จีนราคา เกิน หกพัน ขึ้นไปนะครับผมเกือบจะ เจ็ดพัน แล้วนะฮะจากเดิมแต่เดิมเนี่ยคิดว่า Death Star เนี่ยน่าจะแพงแล้วนะอยู่ สาม สี่ ห้าพัน ประมาณนี้นะฮะซึ่ง Death Star ตัวเก่าๆเนี่ยมันอยู่ประมาณ สามพัน กว่าๆนะนี่ก็ Death Star ตัวใหม่มันอยู่ สี่พัน กว่าๆวันนี้ชุดรีปินศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดนะครับผมตัวนี้ราคาของร้านเราอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ก็ใครที่เป็นแฟน Star Wars ก็อาจจะต้องชั่งใจนิดหนึ่งนะครับผมกับราคานะแต่ว่า จำนวนชิ้นของมันความใหญ่ของมันนี่ ต่อกันเมื่อยครับผมแนะนำเหมือนกันนะถ้าเกิดชอบอะไรที่แบบว่าเยอะๆใหญ่ๆต่อกันแบบ สองสาม วันเสร็จอะไรอย่างนี้นะชุดนี้ก็แนะนำครับผม อ่ะชุดต่อมานะครับผมหมดจากธีม Star Wars นะอันนี้จะมาในธีมหุ่นยนต์ครับผมภาพยนตร์เพิ่งเข้าฉายในบ้านเราไปน่าจะออกจากโรงแล้วนะหรือเปล่านะครับผมกับอ่า ดี แอล พี เก้าศูนย์ห้าห้านะครับผมชุดนี้จะเป็นชุด Transformer นะโดยในชุดก็จะมี มินิฟิก หกตัวนะครับผมแล้วก็มี part เอามาต่อกันเป็นหุ่นยนต์นะเป็นอะไรอ่ะบ๊อบเบิลบีกับออปติมัสหรือเปล่า นะผมไม่แน่ใจนะครับผม อ่าถ้าเกิดพูดชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็โดย fig เนี่ย น่าสนใจอยู่นะครับผมโดยหัวแต่ละแบบนี้ก็จะเป็น ของ Transformer นะ ก็ แปลกดีครับใครชอบของแปลกแนะนำครับผมนะ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นของลีปินเหมือนกันนะครับผมแต่เป็นยี่ห้อ เอ้ยไม่ใช่ยี่ห้อจะเป็นรหัส ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ นะครับผมยังอยู่กับ Lego Batman The Movie นะครับผมก็อันนี้จะเป็น อะไรอ่ะ Batwing หรือเปล่า ชื่อยานนะผมผมแป๊บนึงผมดูอ่ะเป็นน่าจะเป็นยาน Batwing นะครับผมก็ ตัวนี้นะฮะได้ fig มาสามตัวนะครับผมมี โรบินมีอ่าฮันเล่ควินแล้วก็มีแบทแมนนะครับผมนะ อ่าต่อมานะครับผมเป็นฮีโร่ฝั่งมาเวลนะครับผมซึ่งเป็นของเลเล่นะครับผมสามสี่ศูนย์ศูนย์เก้านะครับผม โจหัวมาเป็น spiderman homecoming นะครับผมแต่ว่าเป็นการเอาพวกตัวเก่าๆมารวมกันรีเมคเป็นชุดใหม่ใส่โลโก้ spiderman homecoming ให้ดูเหมือนเป็นของใหม่นะครับผมแต่ก็ ดูจาก fig หน้าปกหน้าภาพโปรโมทเนี่ยก็เป็นของเก่าซะส่วนใหญ่นะที่เห็นเห็นก็จะมีคาเน็ตนะครับผมมีอะไรมี spiderman มี อ่าไอออนอ่ามันชื่ออะไรอะ ไอไอรอนแมนสีขาวเนี่ยโอ้ลืมช่วงนี้สติไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่าไอออนลีเจียนอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็มีมีเดดพูลแจมมาด้วย นะก็มาได้ไงอันนี้ไม่รู้นะครับผม นะต้องลองต้องลองต้องลองถามเล่ๆดูนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีตัวพวกนี้ก็แนะนำเนาะได้ทั้งไอรอนแมนได้ทั้ง spiderman ได้เดดพูลต่างหากนะครับผมนะ ก็ลองดูครับผมเป็น spiderman homecoming สไตล์เล่ๆครับผม อ่าต่อมานะครับผมก็จะเป็นอ่าดราโก้นะครับผมเก้าเจ็ดสองนะครับผมเป็น ชุดรวมซูเปอร์ฮีโร่ทั้งฝั่ง Marvel และ ดี ซี นะมาในธีมพักร้อนครับผม summer มีห่วงยางกันทุกคนเลยนะครับผมยืดอกพกห่วงนะฮะตอนนี้ก็มีทั้งไอรอนแมนมี spiderman มีฮักมีโรบินกัปตันอเมริกาทอนะมีซูเปอร์แมนแล้วก็แบทแมนนะครับผมซึ่ง ก็แรงบันดาลใจเขาก็คงมาจากแบทแมนนะครับผมที่มีห่วงยางรูปเป็ดนะแต่ว่าคนอื่นก็คงอยากจะมีบ้างนะครับผมก็ก็เลยพากันไปเล่นน้ำกันซะเลยนะฮะ นะก็ชุดนี้ครับใครชอบแปลกๆน่ารักนะครับผมอยากเห็นซูเปอร์ฮีโร่ในแบบถอดเสื้อก็แนะนำครับผมดาโก้เก้าเจ็ดสองครับผม อ่านะครับผมก็คร่าวๆนะครับผมสินค้าที่เข้ามาใหม่ในร้านที่เป็นของใหม่นะคือคือจริงๆมันมีมันมีเข้ามาเยอะมากแล้วยังไงมันมันไม่ได้มาเยอะมากมันมีของเก่าๆที่ผมยังเหลือติดค้างไม่ได้ลงในเว็บไม่ได้ลงอะไรนะช่วงที่ผ่านมาผมเลยทยอยลงนะครับผมก็ยังมีอีกเยอะเลยที่เพิ่มมาในเว็บไซต์นะครับผมใครอยากจะดูเพิ่มของใหม่นะสามารถคลิกไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที แอนด์ เจ toy ช็อป ออนไลน์ ดอท เทพช็อป ดอท คอม นะครับผมกดเข้าไปดูสินค้าใหม่ได้เลยมีเข้ามาเยอะมากนะครับผมก็ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้เรานะครับผมแล้วเราจะมีคลิปใหม่มาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกเหมือนเดิมนะครับผมส่วนคลิปนี้จบแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ